แต่ผมกำลังจะตั้งคำถามว่า โอไมครอนเนี่ย มันเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย มันอาจจะมาดีก็ได้อาจจะมาร้ายก็ได้หรือจะร้ายกว่าก็ได้ ผมตั้งคำถามเป็นประเด็นเชิงวิเคราะห์ชวนคุณผู้ชมคิดตามกันไปด้วยอย่าเชื่อผมฟังเฉยๆนะครับผมประมวลข้อมูลจากทั่วโลกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าโอไมครอนนี้เป็นยังไง เอาเป็นว่าเบื้องต้นเนี่ย พบอีก3ประเทศ ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ นี่พบ ผู้ติดเชื้อตัวนี้ ซึ่งแน่นอนก็เป็นเชื้อที่นำเข้ามาจากทาง ประเทศใน ทวีปแอฟริกา นะครับพอพบเชื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปั๊บเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนใช่ไหม หุ้นก็ตกร่วงกันไปนะครับพบที่โน่นพบที่นี่พบที่นั่น แล้วทั้งหมดที่พบเนี่ยมันมีรายงานข่าวว่ามีคนตายหรือยัง ก็เมื่อวานนี้ฟังจากสบคแถลงคุณหมอทวีสินบอกว่าพบผู้เสียชีวิตจากเชื้อตัวนี้ผมก็พยายามจะหาว่า คนตายเนี่ยอยู่ที่ประเทศไหน นะครับดูข่าวในประเทศดูข่าวต่างประเทศก็ยังไม่พบที่จะอ้างอิงมาบอกกับคุณผู้ชมว่าพบผู้เสียชีวิตจากเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้ว คำถามก็คือว่าแล้วโอไมครอนที่เราได้ยินกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เปิดมือถือก็เจอโอไมครอน <laughs> ลอยเข้ามาทางหน้าโซเชียลเปิดโทรทัศน์ก็ได้ยินฟังวิทยุก็ได้ยินว่าโอไมครอน นะครับในตลาดหุ้นก็พูดกันถึงเรื่องนี้ในตลาดน้ำมันก็โอไมครอน พ่อค้าแม่ขายในตลาดสดก็โอไมครอนด้วยเหมือนกัน เอาเข้าจริงๆแล้วไอ้เชื้อตัวนี้มันมายังไงกันแน่